เรื่อง อุ๊ย ปวดฟันเกิดจากอะไรเนี่ย การปวดฟันที่มีเหตุจากฟันส่วนใหญ่เกิดจากโรคฟันผุหรือโรคเหงือกกรณีของโรคฟันผุในระยะเริ่มแรกอาจจะไม่มีอาการใดๆแต่เมื่อรอยผุลุกลามถึงชั้นของเนื้อฟันที่อยู่ถัดจากโพรงประสาทฟันก็จะเริ่มมีอาการปวดฟันอาจจะรู้สึกตื้อๆตลอดเวลาหรือปวดเมื่อมีเศษอาหารมาติดดังนั้นหากเริ่มมีอาการปวดแสดงว่าโรคเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นและเมื่อรอยโรคฟันผุลุกลามไปถึงโพรงประสาทฟันที่อยู่ภายในตัวฟันก็จะปวดฟันมากขึ้นค่ะสามารถเกิดการปวดขึ้นเองโดยไม่มีตัวกระตุ้นอย่างเช่นเศษอาหารการรักษาสำหรับฟันผุเฉยๆคืออุดหรือจะเปลี่ยนไปในทันทีดังนั้นหากเริ่มมีอาการปวดแสดงว่าโรคเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นและเมื่อรอยโรคฟันผุลุกลามไปถึงโพรงประสาทฟันที่อยู่ภายในตัวฟันก็จะปวดฟันมากขึ้นสามารถเกิดการปวดขึ้นเองโดยไม่มีตัวกระตุ้นอย่างเช่นเศษอาหารการรักษาสำหรับฟันผุเฉยๆคือการอุดก็จะเปลี่ยนไปในทันทีคือต้องรักษารากฟันซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงและต้องมารับการรักษาหลายครั้งเพราะเชื้อโรคที่เข้าไปในโพรงประสาทฟันในรากฟันเสียแล้ว ต้องมาล้างหลายครั้งเพื่อกำจัดเชื้อโรคหรือหากไม่ต้องการเก็บฟันไว้ก็อาจจะเลือกถอนฟันและใส่ฟันปลอมทดแทนค่ะแต่หากปล่อยฟันผุไว้นานๆก็อาจเกิดการติดเชื้อที่มากขึ้นจนเป็นไข้หน้าบวมได้เลยทีเดียวค่ะจากข้างต้นจะเห็นว่าหากมาพบทันตแพทย์เป็นประจำทุกหนึ่งปีหรือมารักษาตั้งแต่มีอาการไม่มากจะสามารถรักษาได้ง่ายและไม่เกิดปัญหาตามมาค่ะและสำหรับโรคเหงือกนั้นมีจุดเริ่มต้นจากหินปูนซึ่งเป็นที่อยู่ให้กับเชื้อโรคจำนวนมหาศาลทำให้เกิดการทำลายเหงือกเมื่อเหงือกอักเสบก็อาจจะมีเลือดออกตามไรฟันหรือมีเลือดออกเวลาหินปูนที่อยู่ในร่องเหงือกนี้ก็จะทำให้ปวดรำคาญอึดอัดรอบๆตัวฟันรู้สึกปวดเวลาเคี้ยวเมื่อสะสมนานวันเข้าก็จะลงไปทำลายกระดูกฟันก็โยกหากลุกลามมากกระดูกหุ้มรากเหลือน้อยมากก็อาจจบลงที่ต้องถอนฟันนอกจากนี้อาจติดเชื้อเป็นหนองลุกลามไปยังบริเวณอื่นๆได้เช่นเดียวกันกับฟันผุ
มามามาพวกเรามาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันนะต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจำไว้หลังมื้อกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว มามามาพวกเรามาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันนะต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจำไว้หลังมื้อกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาวเตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว
สรุปแล้วก็คือถ้ามีอาการปวดฟันเมื่อไหร่ให้รีบมาพบหมอทันทีไม่ปล่อยทิ้งไว้นะคะเมื่อมีอาการปวดฟันขึ้นมาแล้วยาแก้ปวดที่แนะนำสำหรับอาการปวดฟันโดยทั่วไปก็คือยาพาราเซตามอลเพราะหาซื้อได้ง่ายและค่อนข้างปลอดภัยค่ะแนะนำให้ผู้ใหญ่กินครั้งละหนึ่งเม็ดห่างกันครั้งละหกชั่วโมงวันหนึ่งไม่ควรกินเกินแปดเม็ดเพราะจะส่งผลเสียต่อตับได้การกินยาแก้ปวดเพียงอย่างเดียวบางครั้งอาจไม่หายปวดค่ะทั้งนี้เพราะยังมีการติดเชื้ออยู่วิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือไปพบทันตแพทย์ให้กำจัดสาเหตุของการปวดฟันให้ตรงจุดนะคะแต่หากยังไม่พร้อมไปทำฟันเภสัชกรตามร้านขายยาอาจจ่ายยาฆ่าเชื้อให้กินร่วมด้วยซึ่งจะลดการติดเชื้อขณะนั้นได้ค่ะอาการปวดฟันก็จะหายไปแต่ ยายังไม่กำจัดสาเหตุที่แท้จริง เช่น ฟันผุ เมื่อยังไม่ได้รับการรักษา หรืออาจเกิดการปวดฟันขึ้นมาใหม่ได้ การพบทันตแพทย์เป็นประจำทุกปี ทำให้ทันตแพทย์สามารถรักษาได้อย่างทันท่วงที หรือป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ ไม่สายเกินแก้ การได้รับการรักษาในระยะเริ่มแรกของทุกปัญหา ย่อมง่ายกว่า และหายเร็วกว่าในระยะลุกลาม ไม่จำเป็นต้องรอให้มีอาการ จนทนไม่ได้ค่อยมาพบทันตแพทย์นะคะ เพราะนั่นหมายความว่าอาจจะสายเกินแก้ก็ได้ค่ะ บางคนอาจสงสัยว่าไม่ได้มีอาการปวดเหมือนที่กล่าวมาทั้งหมด อาจเป็นไปได้ว่าเป็นการปวดฟันอื่นๆที่พบได้เช่น การเสียวฟันจากฟันสึกหรือเหงือกร่น อาจเกิดจากการแปรงฟันที่ผิดวิธี การใช้แปรงสีฟันขนแข็ง หรืออาจเกิดจากการเคี้ยวของแข็งก็ได้ค่ะ ทันตแพทย์จะตรวจสุขภาพในช่องปากพบ และให้คำปรึกษาเหมาะสำหรับแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากฝ่ายทันตกรรม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลแก้งยาว